วียนเทียนอันเด้ออยู่นั่นเด้อดอกไม้เวียนเทียนไปบ่ทันมีกาว ตามกำลังศรัทธาเนาะ
สาธุค่ะ
ติจุติเมติปกาพิธานังญาณาคเตนะวิจินาจิตโตวะ
ในวันมาฆบูชาวันพระใหญ่ของศาสนาพุทธเรา ครอบครัวเราคนไทยในอเมริกา ก็มีความสุขใจอิ่มบุญเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญตักบาตรถวายปัจจัย ฟังธรรม และไหว้พระเวียนเทียน อธิษฐานขอพร พร้อมกันนี้ก็ขอส่งผลบุญครั้งนี้ ให้เพื่อนๆทุกท่าน พบเจอแต่ความสงบสุข สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ ด้วยเถิดสาธุรับบุญด้วยกันนะคะ วัดไทยในอเมริกา วัดพุทธาราม เมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซีค่ะ
เป็นพระอรหันต์พระขีณาสพ และวันแห่งโอวาทปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์ให้ฟัง พระปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาในขณะที่เราปฏิบัติธรรมก็จิตใจมันละเอียดลง